อ่ะมาค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเกม Thai River Wonder ของค่าย พี จี นะคะเกมตลาดน้ำนะ วันนี้เราอยู่กันกับ LuckyNiki ในทุน หนึ่งพันสาม บาทนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะ สัญลักษณ์ scatter นะคะคือแม่ค้านะเข้าสี่ตัวขึ้นไปได้เข้าฟรีเกมนะ Y คือที่เป็นเหมือนร้านเนี่ยนะคะแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยคือจ่ายแพงสุดรองลงมาก็เป็นมะม่วงชมพู่นะตัวจ่ายถูกสุดก็จะเป็นตัวอักษร คิว เจ สิบ จ่ายเท่ากันนะคะคุณผู้ชม อืมรายการจ่ายก็ สองพันยี่สิบห้าถึงสามหมื่นสองพันสี่ร้อย เวซ้ายไปขวาติดกันสามช่องขึ้นไปนะคะก็จะจ่ายแล้วนะ อืมวันนี้มีทุนเข้ามา หนึ่งพัน คุณผู้ชมทุนน้อยนะขอไล่ bet ไปที่ bet น้อยสุดก็คือสี่บาทนะคะของ LuckyNiki เนี่ย bet ต่ำสุดก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมสี่บาท ซื้อไว้แรกไปที่สามร้อยนะคะ ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะดูเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานแค่นั้นพอนะคุณผู้ชมส่วนใครที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยก็ ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะคิดซะว่าวันนี้มาเล่นเกมให้ดูถ้าเกิดมันแตกมันดีมันมันปังอ่ะก็มาตามมาย้ำกันได้นะแต่ถ้ามันไม่ดีก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคะคุณผู้ชมส่วนใครที่ไม่ได้เล่นนะคะก็ดูเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานแค่นั้นนะคะสวยว่ะเออ อือหือแจ่ม โอ้ สวยสวยอยู่โหไม้แรกมาเด็ดเลยเหลืออีกแปดรอบคุณผู้ชมได้ทุนแล้วอะอะ ต่อจากนี้คือกำไรนะคะ อืม มาเรื่อยๆ มะม่วงลงเออแม่ร้อยยี่สิบแปดจัดไป ได้อยู่ เจเข้ามาเออได้เจต่อ ไม่ได้มะม่วงแหละอ่าได้เคไปมะม่วงลงช่องสามเลย โอ้โอเคอยู่สองร้อยยี่สิบนะคะอีกห้ารอบ อ่าต่อไปจ้ะ โอเค อืมเสียดาย เก้าสิบหกนะคะ ได้ อ่ะรอบนี้ซื้อไปสามร้อยจ่ายมาหกร้อยเจ็ดสิบแปดก็กำไรสามร้อยเจ็ดสิบแปดนะคุณผู้ชม เดี๋ยวย้ำอีกรอบนะคะรู้สึกสามบาทดีอะนะ ขอกันอีกหน่อยนี่เป็นยังไง อยากรู้ว่าข้างนอกเป็นยังไงนะเขาซื้อดีกว่าก่อน มาห้าตัวจ้ะสิบสี่รอบ โอเค แม่เสียดายเจไม่เข้านะคะ อืม อ่ะได้อยู่อะไรก็ลงมาสวยๆแจม ยาวเลยจ้าลงมาเออ เลิศ ปลาหมึกขอช่องแรกแม่ไม่ลงเว้ย ไม่งั้นนะเด็ด ร้อยห้าสิบห้าค่ะอ่ะยังเหลืออีกแปดรอบ สวยๆอ่ะได้เจได้คิวต่อโอเคนะ อืมได้อยู่ มะนาวลงเลย ไม่ลงนะคะ ห้าสิบสามอีกเจ็ดรอบค่ะ เออ ไหลๆมาก่อนเออ สิบลงช่องสามเลยอืม ร้อยสิบสามนะคะ คูณสิบสองไปแล้ว อืม เนี่ย อืมรอบนี้ก็กำไรหกสิบเอ็ดบาทคุณผู้ชม <laughs> ขอเพิ่มหน่อยละกันเป็นแปดบาทนะซื้อหกร้อยนะ ก็มีทุนเข้ามาพันหนึ่งอ่ะไม่ขออะไรมากกำไรสักพันสองพันก็เลิกนะคะ ขอดีๆเออต่อไปไหลๆก่อนช่วงแรกๆอยากให้มันไหลๆอย่างนี้ก่อนไงเออมันต้องอย่างนี้ไง ท้ายๆก็ขอไม้เด็ดๆสักหน่อยก็ใช้ได้ได้อยู่มา เออได้อยู่มา ยาวไปจ้าโอเคสวยเฮ้ยดีนะวันนี้อ่ะ เออแจ่มอยู่ เจมาช่วงแรกเออหูย อะไรก็มาเฮ้อะมาเด็ดเก็บไว้ทุกรอบนะคะนี้อ่าหมดไป หกร้อยจ่ายมาแล้วพันเก้าคุณผู้ชม เด็ดแล้วล่ะ คือดีอ่ะ อ่ะ ดอกไม้เข้า ร้อยเจ็ดสิบหก ยังเหลืออีกตั้ง สิบเอ็ด รอบแล้วเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห สองร้อยสามสิบ แม่ง แจ่มว่ะ เออ มันมากับเขาดีๆอย่างนี้สักครั้งนะคุณผู้ชม ตลาดน้ำนี่ไม่เคยนะ <laughs> ที่จะประสบความสำเร็จปกติคือมันขายเกลือให้อย่างเดียวเลยนะ วันนี้ยังดีเอาอย่างอื่นมาขายให้บ้างนะ สองพันห้าร้อย ไปแล้วยังเหลืออีกแปดรอบ อ่ะ แปดรอบเลยนะเว้ย มึงเข้ามาบ้าง เออ โอ้โห ชมพู่มาช่องแรกก่อน ไม่ให้ มะนาวลงเลย โอ้โห เหลี่ยมว่ะ โอ้โห สุดจัด แต่ก็โอเคนะคะ ซื้อไปหกร้อย กำไรมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คุณผู้ชมก็ประมาณ สองพัน เลยนะ เลิกได้เลยนะ ไม้นี้คือจบเลยนะคะ มีทุนเข้ามา หนึ่งพัน นะ ตอนนี้มีอยู่ สามพันสี่ร้อยสิบห้า เดี๋ยวปัดเศษออกก่อนนะ ก็กำไร สองพันสี่ร้อย นะคะ ก็ถือว่าจบได้อยู่นะคะคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ชอบคลิปนี้เกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่จะลงนะคะ วันนี้ก็ใช้ได้แหละ เดี๋ยวปัดเศษ ปัดเศษ โอเคไหม ไม่เข้า โห ก็จบเนี่ยแหละค่ะ ที่ สามพันสี่ร้อย นึกว่าจะได้เพิ่ม ไม่ได้เพิ่มนะคะ ก็อย่างที่บอก ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้เกมนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่จะลงนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ